สวัสดีจ้า เซลล์อ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้อ้อมสิมารีวิว เอ็ม ยู สี่เก้า ฟรีดาวน์เนาะจ้า มื้อนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่เขาเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้าจังใดคันสนใจอัน เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้ก็ทักโทรสอบถามได้จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าคันนี้งามขนาดใดจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้จ้าเป็นรถปีหกสามเด้อจ้า คันนี้ชั่วโมงไมล์ชำรุดจ้าแต่ว่ากะสิเปลี่ยนไมล์ให้ใหม่เนาะจ้า ดาวน์อยู่ที่ศูนย์บาทฟรีดาวน์เด้อจ้าสำหรับคันนี้ผ่อนปีละแสนหนึ่งหมื่นสามพันงวดย่อยสามพันทุกเดือนจ้า คันรายเดือนกะตกเดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสองงวดจ้า อุปกรณ์ที่ได้สิได้ดันหน้าแล้วก็ผานหลังเด้อจ้าราคาเงินสด ก็สิอยู่ที่ห้าแสน เจ็ดหมื่นบาทเด้อจ้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทได้อุปกรณ์หน้าหลังเด้อจ้า รถตรวจเช็คพร้อมใช้งานแล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดเก็บงานให้ก่อนส่งจ้าแล้วก็มีบริการ อ่าจัดส่งฟรีฮอดบ้านเนาะจ้า สนใจคันนี้ทักสอบถามได้เลยจ้าฟรีดาวน์เด้อจ้า